ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็ค Liverpool นะครับผม ไม่รู้จะได้ตัวซ้ำหรือเปล่านะครับ ขอแค่ไม่ตัวไม่ซ้ำก็พอ มาครับมา อืม ก็มีตัวดีอยู่นะครับหนุ่ม ตัวนี้อยากได้ฟันไดฟันไดก็ได้ครับ โอเค มา มาครับมา ใครเอ่ย ใช่มาเน่เปล่า เฮ้ย มาเน่จริงด้วยครับผม โอ้โห อยากได้พอดีเลยครับ มาเน่ โอเคครับผม สวยงาม โอเค มาเน่ มา ครั้งที่ สอง มา ซาร่าก็ได้ ฟันได้ก็ดี มาครับมา มาแล้ว ได้ตัวอะไร ซ้ำบ่ นี่น่าซ้ำนะครับผม ใครเอ่ย โอเค ไม่ซ้ำครับ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ ถือว่าดีหน่อยครับ มา ฟันได้ ฟันได้มา ไม้พี่ ไม้พี่ไหนลูก มา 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 มาครั้งสุดท้ายครับ อือหือ ลิซอน ถือว่าได้อยู่ครับ ได้อยู่ ถึงไม่มีตัวซ้ำ ไม่มีตัวซ้ำดีอยู่ ขอไม่ซ้ำ โอเค ก็ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ